สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกในวันนี้นะครับ เรามีบทความชิ้นหนึ่งที่ น่าสนใจมากจริง ๆ ชื่อว่าทบทวนความคิดสู่การอธิษฐานอย่างเต็มล้นครับ คนเขียนคือ The Vigilant Shepherd ซึ่งบทความนี้เนี่ยเขาจุดประเด็นเรื่องการอธิษฐานในมุมที่แบบว่า น่าคิดตามเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เหมือนกับว่าการอธิษฐานที่จริง ๆ ควรเป็นการแสดงความรักต่อพระเจ้า สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิด อะไรแบบนั้น แต่บางทีในชีวิตจริงมันอาจจะกลายเป็น ความเคยชินไปใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หรือเป็นเหมือนกิจวัตรทำตามตาราง พูดคำเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ได้หยุดคิด หยุดไตร่ตรองความหมายจริง ๆ หรือว่าสำรวจใจตัวเองก่อน
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เลยนะ
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่บทความเขาเสนอไอเดียที่น่าสนใจว่า ถ้าเราอยากจะสัมผัสประสบการณ์การอธิษฐานที่มันเต็มล้นนะครับ คือมันอิ่ม มีความหมายจากข้างในจริง ๆ กุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่การต้องหยุด แล้วก็ทบทวนความคิดของเราเองก่อน
ทบทวนความคิดก่อนที่จะเริ่มอธิษฐาน
ใช่ครับ ก่อนเริ่มบทสนทนานั้น ผู้เขียนเขาเปรียบเทียบกระบวนการนี้เหมือนการส่องกระจกครับ มีอยู่ 5 บาน
กระจก5บาน โห ฟังดูเป็นรูปธรรมดีนะคะ
ครับ ว่าง่ายๆก็คือ เป็นรูปแบบหรือมิติของการอธิษฐาน 5 อย่าง ที่เราใช้เป็นเครื่องมือช่วยสะท้อนได้ สะท้อนให้เห็นสภาพใจ ความคิดหรือทัศนคติของเราตอนนั้น ก่อนที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นกระจก 5 บานนี้ก็ไม่ใช่แค่ลิสต์ว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยปรับจูนความคิด ปรับจูนหัวใจเราก่อน เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ ดูกันว่ากระจกแต่ละบานเนี่ย มันจะช่วยยกระดับการอธิษฐานของเรายังไงได้บ้าง จากที่อาจจะเคยรู้สึกแบบแห้งๆ หรือทำไปตามหน้าที่ ให้มันกลายเป็นการคุยที่ลึกซึ้ง มีชีวิตชีวา เป็นความสัมพันธ์จริง ๆ กับพระเจ้ามากขึ้น
น่าสนใจมากครับ นั้นเรามาเริ่มส่องกระจกบานแรกกันเลยนะครับ บานแรกคือ การสรรเสริญ ซึ่งบทความเน้นมากว่าไม่ใช่แค่ขอบคุณสิ่งที่พระองค์ทำแต่ให้จดจ่อที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นอย่างไร คือพระลักษณะที่ดีงามยิ่งใหญ่ของพระองค์
ค่ะ ตรงนี้นี่แบบว่าท้าทายความคิดเหมือนกันนะคะ เพราะบทความเขาชวนให้เราสำรวจใจตัวเองเลยว่า เวลาเราเริ่มอธิษฐานปุ๊บเนี่ย ความคิดแรกที่เข้ามาคือลิสต์ปัญหาที่อยากให้พระเจ้าแก้หรือเปล่า หรือว่าเราสามารถเริ่มด้วยการมองไปที่ความงดงามในพระลักษณะของพระองค์ได้ก่อน เช่น ความสัตย์ซื่อ ความรัก ความบริสุทธิ์อะไรแบบนี้
อือหือ มันเหมือนเปลี่ยนจุดโฟกัสเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การเริ่มต้นแบบนี้มันเปลี่ยนไปเลย
เหมือนปรับสายตาเราจากปัญหาตรงหน้า ไปหาผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาเหล่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
และมีคำถามหนึ่งในบทความที่ผมว่ามันคมมาก ท้าทายมากจริง ๆ ก็ถามว่า แม้ในตอนที่เราเจอเรื่องยากลำบากที่สุด รู้สึกเหมือนทุกอย่างมันมืดไปหมด เรายังหาเหตุผลที่จะสรรเสริญพระลักษณะของพระเจ้าได้อยู่ไหม
โห คำถามนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันทดสอบเลยว่า รากฐานความเชื่อหรือการสรรเสริญของเราเนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันแน่ อยู่ที่สถานการณ์รอบตัวที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรืออยู่ที่พระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ยึดใจเราไว้กับความจริงที่มั่นคงกว่า เป็นการประกาศความเชื่อว่าพระองค์ยังควบคุมอยู่ แม้เราจะยังมองไม่เห็นทางออก
อืม อืม
มันช่วยยกใจเราให้สูงขึ้น เหนือพายุที่เรากำลังเจออยู่ได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นการฝึกที่ต้องใช้ความตั้งใจจริง ๆ นะครับ แต่ผลที่ได้ก็น่าจะคุ้มค่า คือความเชื่อที่ลึกขึ้น ทีนี้มาต่อกันที่กระจกบานที่ 2 ครับ การขอบพระคุณ อันนี้ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมาหน่อย
ใช่ค่ะ คือการตระหนักแล้วก็ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าให้เรา แต่ความลึกที่บทความนี้ชวนให้คิดต่อนะคะ คือเรามองเห็นพระพรพวกนั้นเนี่ยมันครอบคลุมแค่ไหน บ่อยครั้งเราอาจจะขอบคุณเรื่องใหญ่ ๆ ชัดๆ อย่างเช่น ได้งานใหม่ หายป่วย อะไรแบบนี้
ครับ เรื่องที่เห็นผลชัดเจน
ใช่ แต่ว่าเรามองเห็นแล้วก็ขอบคุณสำหรับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ อย่างเช่น ลมหายใจที่เรามีอยู่ทุกวินาทีเนี่ย ครอบครัว เพื่อน หรือแค่อาหารมื้อต่อไป
จริงด้วยครับ
แสงแดดยามเช้า หรือฝนที่ตกมาอะไรพวกนี้ ล้วนเป็นพระคุณที่เราอาจจะมองข้ามไปได้ง่ายเลยเรา
เรามองข้ามสิ่งที่เป็นพื้นฐานสุดๆ ไปเลยจริง ๆ ครับ และบทความยังถามต่อในมุมที่น่าสนใจไปอีกนะ เขาถามว่าการขอบคุณของเราเนี่ยเน้นแค่สิ่งที่ได้รับที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้เป็นหลักๆ หรือเปล่า หรือว่าเราเคยลองขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงยับยั้งหรือปกป้องเราจากเรื่องร้ายๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห อันนี้เป็นมิติที่ลึกขึ้นไปอีกนะคะ คือการตระหนักว่าบางทีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ให้เรามา แต่อาจจะเป็นสิ่งที่พระองค์กันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับเรา
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่เกิดขึ้น โรคภัยที่ถูกยับยั้งไว้ หรือการตัดสินใจผิดพลาดที่พระองค์นำให้เราเลี่ยงไปได้ทัน การขอบคุณในมุมนี้มันต้องอาศัยความเชื่อ ความไว้วางใจนะคะว่า พระองค์ดูแลเราอยู่เสมอ แม้ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
การฝึกมองหาพระคุณในแง่มุมแบบนี้ น่าจะช่วยเปลี่ยนทัศนคติเราได้เยอะเลยนะครับ จากที่รู้สึกว่ายังขาดหรือยังไม่ได้ ไปสู่ความรู้สึกเต็มอิ่ม แล้วก็เพียงพอในพระคุณที่มีอยู่แล้วจริง ๆ
ใช่ค่ะ น่าจะทำให้ใจเราสงบขึ้นได้มากเลย
เอาล่ะครับ กระจกบานต่อไป บานที่ 3 การสารภาพบาป
ค่ะ การสารภาพบาปอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ของการรักษาความสัมพันธ์ที่เปิดเผยจริงใจกับพระเจ้า บทความนี้ให้คำจำกัดความที่ครอบคลุมดีคือ การยอมรับความจริงเกี่ยวกับความอ่อนแอ ความผิดพลาดของเราอย่างซื่อสัตย์ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราได้ทำผิดไปที่เรียกว่า sins of commission แต่ยังรวมถึงสิ่งดีๆ ที่เราควรจะทำแต่กลับละเลย ไม่ได้ทำอันนี้คือ sins of omission ด้วย
ประเด็นเรื่องสิ่งที่ควรทำแต่ไม่ได้ทำนี้ น่าสนใจมากครับ ปกติเรามักจะนึกถึงแต่เรื่องที่ทำผิดชัดๆ เช่น พูดโกหก นินทาอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ
แต่การที่เรามีโอกาสจะช่วยคนอื่น แล้วเราเมินเฉย หรือเห็นความต้องการแล้วไม่ทำอะไร หรือมีโอกาสพูดให้กำลังใจ แต่กลับเงียบไปเฉยๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความบกพร่องที่เราควรนำมาสารภาพด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ บทความกระตุ้นให้เรามองการสารภาพในมุมที่กว้างขึ้น ไม่ใช่แค่สำรวจการกระทำที่ผิด แต่รวมถึงการละเลยโอกาสที่จะทำดี หรือแสดงความรักด้วย การทบทวนแบบนี้จะช่วยให้เราตระหนักถึงมาตรฐานความชอบธรรมของพระเจ้า ที่มันสูงกว่าแค่การไม่ทำชั่ว แต่รวมถึงการมุ่งมั่นทำดีด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมากที่บทความตั้งคำถามไว้ คือหลังจากที่เราสารภาพบาปไปแล้วเนี่ย เราสัมผัสถึงการปลดปล่อย การให้อภัยจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเรายังคงแบกความรู้สึกผิดนั้นไว้อยู่ แล้วก็จมอยู่กับการกล่าวโทษตัวเองซ้ำๆ
อันนี้เป็นจุดชี้วัดที่สำคัญเลยนะคะ ว่าเราเข้าใจพระคุณการอภัยของพระเจ้าถูกต้องแค่ไหน การสารภาพที่แท้จริงตามพระคัมภีร์เนี่ย มันควรจะนำไปสู่การคืนดีกับพระเจ้า
อืม ครับ
แต่การจมอยู่กับมันตลอดไปเนี่ยไม่ใช่เป้าหมาย การสารภาพควรนำไปสู่สันติสุข การเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ใช่การลงโทษตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะว่าพระเยซูทรงรับโทษนั้นแทนเราไปหมดแล้ว
เข้าใจเลยครับ คือสารภาพไม่ใช่เพื่อตอกย้ำความผิด แต่เพื่อเปิดทางรับการเยียวยาฟื้นฟูความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อไปครับกระจกบานที่ 4 การอธิษฐานเผื่อผู้อื่น หรือที่เรียกว่า intercession
ค่ะ กระจกบานนี้เป็นการท้าทายให้เราขยับจุดสนใจออกจากตัวเองบ้างนะคะ การอธิษฐานเผื่อผู้อื่น คือการที่เราแบกภาระ ความต้องการ ความเจ็บปวดหรือปัญหาของคนอื่นเนี่ยมาทูลต่อพระเจ้า ด้วยใจที่อยากให้เขาดีขึ้นจริงๆ เป็นการแสดงความรักความห่วงใยต่อเพื่อนมนุษย์ ตามแบบที่พระเยซูทรงทำ
ครับ บทความก็มีคำถามให้เราได้สำรวจตัวเองตรงๆเลยนะ คือ ลองดูสัดส่วนเวลาที่เราอธิษฐานซิว่า เราใช้เวลาไปกับเรื่องตัวเองมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับเวลาที่ใช้เพื่ออธิษฐานเผื่อคนอื่น โหคำถามนี้สะท้อนได้ชัดเลยนะครับว่า โลกของเรามันหมุนรอบตัวเองมากไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นมาตรวัดที่ดีเลยว่าหัวใจเรากว้างพอ จะใส่ใจคนอื่นได้มากแค่ไหน เราได้ใช้เวลาจริง ๆ จัง ๆ เพื่อคิดถึงความทุกข์ยาก หรือความปรารถนาลึกๆ ของคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบหน้าเขาเนี่ยมากพอหรือยัง การอธิษฐานเผื่อมันไม่ใช่แค่การท่องรายชื่อนะคะ แต่คือการเอาใจเราเข้าไปสัมผัสถึงความต้องการของเขาจริง ๆ
ครับ แล้วเพื่อให้การอธิษฐานเผื่อมันมีความหมายเต็มล้นขึ้นไปอีก บทความก็ยังชวนให้คิดต่ออีกว่า เวลาเราอธิษฐานเผื่อคนอื่นเนี่ย เรามักจะโฟกัสไปที่ความต้องการทางด้านร่างกาย หรือวัตถุเป็นหลักหรือเปล่า เช่น สุขภาพ การเงิน การงาน หรือว่าเราได้อธิษฐานเผื่อความต้องการด้านจิตวิญญาณ จิตใจของเขาอย่างจริงจังควบคู่ไปด้วย
นั่นเป็นอีกระดับของการอธิษฐานเผื่อที่สำคัญมากค่ะ การอธิษฐานขอให้เขามีสันติสุขในใจ ขอให้เขามีปัญญาในการดำเนินชีวิต ขอให้เขาได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น หรือขอให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเขาดีขึ้นฟื้นฟู
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้เป็นการอธิษฐานที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า แล้วก็เป็นการแสดงความรักที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องวัตถุนะคะ ผู้เขียนเขาเชื่อว่า การฝึกอธิษฐานเผื่อในมิติที่ครอบคลุมทั้งร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณแบบนี้ จะช่วยหล่อหลอมใจเราให้มีความเห็นอกเห็นใจ มีความรักแบบพระคริสต์แล้วก็มองเห็นคุณค่าคนอื่นมากขึ้น
เป็นการฝึกขยายหัวใจเราให้กว้างขึ้นจริง ๆ ครับ ทีนี้ก็มาถึงกระจกบานสุดท้ายแล้ว บานที่ 5 การอธิษฐานทูลขอ หรือ petition อันนี้คือส่วนที่เราเอาความปรารถนา ความต้องการส่วนตัวของเรามาทูลต่อพระเจ้า
ค่ะ แม้จะดูเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ นะคะ แต่บทความก็ชวนให้เราพิจารณาเนื้อหาของคำทูลขอของเราให้ลึกซึ้งขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยบ่อยครั้งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า อะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ ในชีวิต และมันก็ยังสะท้อนระดับความไว้วางใจที่เรามีต่อพระเจ้าด้วยนะคะ
ครับ มีคำถามที่น่าสนใจให้เราสำรวจตัวเองอีกแล้ว คือคำทูลขอส่วนใหญ่ของเราเนี่ย มันมุ่งเน้นไปที่การขอให้พระเจ้า เปลี่ยนสถานการณ์ภายนอกรอบตัวเราหรือเปล่า เช่น ขอให้ปัญหาหมดไป ขอให้ได้ของที่อยากได้ หรือว่ามันเน้นไปที่การขอให้พระองค์เปลี่ยนภายในตัวเราเองมากกว่ากัน
นี่เป็นความแตกต่างที่สำคัญมากเลยค่ะ การขอให้สถานการณ์ภายนอกเปลี่ยนไป ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าคำขอส่วนใหญ่ของเรามีแต่เรื่องแบบนี้ มันอาจจะสะท้อนว่าเราให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายทางโลก มากกว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณหรือเปล่า
อือหือ
ในทางกลับกัน การทูลขอให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงภายในเรา เช่น ขอให้เราอดทนมากขึ้น มีความรักมากขึ้น มีใจให้อภัย หรือมีปัญญาในการมองปัญหา สิ่งเหล่านี้เป็นการทูลขอที่สอดคล้องกับการสร้างชีวิตแบบพระคริสต์ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สูงกว่าค่ะ
ทำให้นึกถึงคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดในสดุดีเลยครับ หลายครั้งท่านไม่ได้ขอให้ศัตรูหายไปนะ แต่ขอให้พระเจ้าเปลี่ยนใจท่านเอง
ใช่เลยค่ะ
แล้วบทความก็มีข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติที่น่าสนใจด้วย คือลองเขียนคำอธิษฐานของเราออกมาดูบ้าง
ใช่ค่ะ การเขียนช่วยให้เราได้กลั่นกรองความคิดความรู้สึกจริง ๆ ออกมา มันเหมือนบังคับให้เราต้องใช้เวลาไตร่ตรอง ไม่ใช่แค่พูดคำที่คุ้นๆออกไปเร็วๆ การเขียนช่วยให้เราสื่อสารกับพระเจ้าได้เจาะจงขึ้น จริงใจมากขึ้น คล้ายๆ เขียนบันทึกส่วนตัวที่เปิดเผยความรู้สึกนึกคิดตรงๆ เลย
ครับ และคำถามสำคัญที่บทความฝากไว้สำหรับกระจกบานสุดท้ายนี้ก็คือคำทูลขอของเราเนี่ยเป็นแค่รายการสิ่งที่อยากได้หรือ wish list ที่เรายื่นให้พระเจ้า หรือว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความวางใจและการพึ่งพาอาศัยในพระองค์อย่างแท้จริง
ความแตกต่างมันอยู่ที่ท่าทีในใจเราค่ะ wish list เนี่ยมักจะมาพร้อมความคาดหวังว่าพระเจ้าต้องตอบตามที่เราอยากได้นะ แต่การพึ่งพาอาศัยคือการยอมรับว่าพระเจ้าทรงรู้ดีที่สุด แล้วเราก็วางใจในแผนการในเวลาของพระองค์ แม้คำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไว้ตอนแรกก็ตาม มันคือการมอบความต้องการของเราไว้ในมือพระเจ้าด้วยความไว้วางใจ ไม่ใช่การไปบงการพระองค์
ปาบอธิษฐานเผื่อ แล้วก็ทูลขอ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ลำดับขั้นตอนที่ต้องทำตามเป๊ะๆนะ แต่เป็นเหมือนกรอบความคิด หรือเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้เช็คตัวเอง ปรับจูนหัวใจเราก่อน หรือแม้แต่ระหว่างที่เราคุยกับพระเจ้า
ถูกต้องค่ะ และจุดที่สำคัญมากที่บทความเน้นย้ำตลอดเลยก็คือ การอธิษฐานไม่ใช่แค่การพูดพูดพูดอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการฟังด้วย ฟังเสียงสะท้อนในใจเราเอง ฟังการทรงนำที่อาจจะแผ่วเบาจากพระเจ้า การใช้กระจกเหล่านี้ก็เลยเป็นการสร้างพื้นที่สำหรับการฟัง การใคร่ครวญนั้นด้วย ไม่ใช่แค่ระบายความต้องการออกไปฝ่ายเดียว
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ การนำกระจก 5 บานนี้มาใช้ทบทวนตัวเองบ่อยๆ สม่ำเสมอ น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลย ที่จะช่วยปลดล็อกประสบการณ์การอธิษฐานที่เคยรู้สึกว่า มันซ้ำซาก มันจำเจ หรือเป็นแค่หน้าที่ ให้กลับกลายเป็นการสนทนาที่มีชีวิตชีวา เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง จริงใจ และก็เต็มล้นอย่างที่บทความว่าไว้จริงๆ
ค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการทำอธิษฐานไปสู่การเป็นผู้ที่อธิษฐานด้วยสุดใจ ซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตทั้งชีวิตเลย ไม่ใช่แค่ช่วงสั้นๆที่เราคุกเข่า
ทีนี้เพื่อเป็นการต่อยอดความคิดจากบทความนี้นะครับ นอกจากกระจก 5 บานที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ก็น่าลองคิดกันต่อนะครับว่ามันอาจจะมีภาพสะท้อนหรือแง่มุมอื่น ๆ อีกบ้างไหม ที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อทำให้บทสนทนาส่วนตัวของเราในการอธิษฐานเนี่ยมันเข้มข้นขึ้น ลึกซึ้งขึ้น มีความหมายมากขึ้นไปอีกได้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อาจจะเป็นการใคร่ครวญถึงความเงียบ การใช้เวลาอยู่กับความสงบเพื่อฟังเสียงพระเจ้าจริง ๆ หรือการพิจารณาความยิ่งใหญ่ ความซับซ้อนของธรรมชาติรอบตัวเรา ที่มันสะท้อนถึงพระปัญญาฤทธิอำนาจของพระผู้สร้าง
อืม ครับ
หรืออาจจะเป็นการนำพระวจนะคำของพระเจ้าบางตอนที่มันสัมผัสใจเราเป็นพิเศษ มาตรึกตรองซ้ำๆแล้วใช้เป็นจุดเริ่มของการสนทนา
การนำองค์ประกอบเหล่านี้เข้ามาผสมผสานกับการทบทวนความคิดผ่านกระจก 5 บานเนี่ย มันอาจจะเปิดมิติใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงไดนามิกของการคุยกับพระเจ้าเราไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามที่แต่ละคนต้องกลับไปค้นหาคำตอบ ลองปฏิบัติด้วยตัวเองดูนะครับ เพื่อให้การอธิษฐานเป็นการเดินทางที่ เต็มล้น และก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ
เรายังมีบทความที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องคริสเตียนอีกหลายบทความ สามารถกดติดตามเราและกดแชร์ เพื่อแบ่งปันไปให้กับคนที่คุณรักและห่วงใย ขอพระเจ้าอวยพรครับ